นอยเหนื่อมากเลยนี่ได้มาแล้วนี่ไงโอ้ได้แล้วได้แล้วยังไงยังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ฮัลลโหสวัสดีทุกคนเข้าสู่ซองกีตาร์แสเน่อีกแล้วน้องมูนิต้าสิพาทุกคนไปไปยังไปยังไปหาโไปหาน่อไม้ขมทุกคนเนาะแบบเป็นนิยังที่แบบ จะเห็นนอไม่คมแล้วมันอยู่แนวใดมันมันอยู่จังไดเอาแไปใดขนาดนอทุกคนเนาะอันนี้ความจริงเนาะคือเเคยหาจากเธอถ้าเป็นนอแบบเป็นนอนอื่นขนาดเคยนอนอื่นเคยนาะแต่เป็นนอนไม่คมนี่อย่างบ่เคยอันนี้เป็นแบบเป็นนอนไรเนอะอีกอย่างขนาเคยเนาะแต่ว่านอไม่คมนี่ครั้งแรกนะครับอันนี้ไปกับกันเตอร์เนาะนี่ ไปเบิไปเบิไปเบิ่งน้ำกันว่าได้แต่กินเ่าเคยไปหาไปเบิ่งไปหาลองเบิ่งแมนแมนเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาจาเอาแบบไหนเอายากสำไหนฮะเนาะไปเลยจ้ะเดี๋ยวเลอตาไปไปสุภปาขมเรานนี้ยมากกบุ้งหูอเล่โอ้มีทหารด้วยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใช่ไหมเดี๋ยวบาคนขับรถกีฟอินอไป ฮานอเทชํามไดคิดเอานี่อันนี้เขาเส้นทางกำลังไปอ่ะเดี๋ยวตาสิพาทุกคนไปเบิ้งเด้อป้านอมันเป็นแล้วใดเนาะเฮ้ยทุกคนป้านอกนะจะพานดีไปเนาะนี่ใจใจคนแขวนหัวผันเนาะขนาดสิบซองล้อกระพานไดเห็นบอสโเจเนอร์กระพานไดอันนี้เขา่าค้นแบบใจง่ายนะเออเด โอ้ยเลิศเนาะป่านอ่อน,นี่นะ,ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าจะได้นอจากดวงถ้าว่าหาหมดเนกจซื้อเอาสัตว์เอาไปหาสัตว์ป่าน่อ,อน,นี่นะเออไปหาสัตว์ป่า ขมแล้วเนาะนูนด,ดูสิครับป่าเนาะบืงป่าเนาะที่ตาจะไปเนาะเดี๋ยวจะนายตาสิพาทุกคนเนาะตาสิพาทุกคนไปขุดเนาะอยู่แถวนี้อ่าเกี่ยมเบิง้งเบิ้งคลิปนี้ให้จบเนาะแล้วจะหัว,วาการที่ข้าเจ้าไปเอาเนาะไม้ขมมาขายฮะนะมันยากลําบากสําดหษฉะนั้นนะซื้อแล้วห้ามโตเนาะอ่ะเบิงบบ้งวิวเบิ้องวิวเฮ้ยทุกคนดูสิดูธรรมชาติ ป่านนออยู่ซำเหนืออือหือป่านนอป่านนอ,อโอ้งามเด้ธรรมศาสติงามแหงต้องโชคดีสำกไหนจึงๆได้มาแบบนี้ทุกคน อากาศดีไปไปขุดนอกกันไปในอุปกรณ์นะอุปกรณ์ของเราที่จะเป็นน้องเสียงเพ้อก็จะเป็นแบบนี้นึงนี่พูดจ้ำตังลงอยู่ติเลอรบู๊ตังลงอยู่เตอเจ้าโอ้โหแองกันเตอร์แองกันเตอร์ทหาเนาะอันกันเตอร์อยู่น้่งสิมาพุกปลาบานี้ เป็นมงคือวะนี่อันนี้นะทุกคนอันนี้ถ่ายที่เราทาไใดขึ้นอว่าบุ๊มแานว่ะบุ๊มแานลงนี่ว่ะลงใส่ลงใส่ไปพูดเราไปทำดิไปพูดลายแห่ทุกคน่เอาน้ำไปได้ป่ะเอาน้ำกินไปได้บอเอาน้ำกินไปได้บ่ ไปทุกคนย้ย้ยย,ย,ยทุกคนคือบุพ่าสูงจากร้อยแมทนอนนี่เน,ะนาะคุณหัวใจแบบเป็นวิววิวนะมันมันสูงอีหลีเลยเบิ้งยุคคลิปนี้คือธรรมดาเด้อแต่ว่าแบบเบิ้งเดือตาเป่านี่นะบวกกเบิง้งเป็นเสียวๆนี่อันนี้เนาะกระสิมีแบบมีกระตีบ กระตีบแล้วก็มีเสียมอันนี้คือเครื่องมือขุดนอ่อพบอา้าวเขาคือย่างไก่เหออา,อาลถมาบูได้เหรอโอ้ยงามเด้ธรรมาตาสโอ้ยลงหักสำเนือแล้วลงหักสำเนนีย้อนธรรมศา์ใจคนเจ้าเยือ มูนี้แองแกันเตอร์กันเตอร์มีผู้สาวน้ำก้นหล,ลเนาะเออผู้สาวน้ำก้นหลายเนาะมูนี้อนนโอ้ยธรรมศาตสติ์ะชะสะอ่อนธรรมศาสติ ก่นก็คือใบแท้เมื่อกี้จ้กนินอยู่ทางลงอยอย่างค่อยอะไรเอ้าไม่อย่างคือว่าโมโหทีละนน่ะบ้าไอ้ถอนหนะคือว่าเราอยู่ทางล่างคอนน่อยคือขนาดเน่อยเถอะเนาะคือขนาดเนาะบ้าหัวใจบังในเด้อฮะบูเลยบูทำไมยเป็นคือขนาด ลงนี่ลงนี่โอทางลงอันนี <h <h ้มเพเนี่ยมาก้วมาเลยเออทสะับลงนี่เออจองนี้เลยอันนี้นะคะ โอ้อุกว่าสิขึ้นนี่เด้อสิขึ้นมานี่เด้ออันนี้คืออย่างอันนี้นะอันห้องข้าวตีอันจอบตีเสียมนี่เด้อเออแม่เหรอหล่อฉันด้วยรอฉันด้วยอ๋อเต้าระวังเด้อจ้าอันนี้คือทางไปหาหน่ข่มหวานนั่นนั่นนอ้มีหน่ข่มหวานมีหน่ข่มแล้วก็หน่อหวานแล้วก็หนอ่ข่มหวานอีกเลยทุกคนมีสามสนิทเนาะมีสามสายพันธุ์โอ้ย จิพาลาดเท่ๆสู่บึงพางนี่นะคลิปนี้เนาะน่าจะเหงาเป็นซองอีพีเด้อทุกคนเด้อบางคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปเบิ้งอีกคลิปใหม่เด้อไปหาปลาโนอส่วนยังเชื่อทงตีนว้าวโอ้ปลานอหวันซูตะหักเป็นที่นี่ปลานอหวันซูจับเพียง เดออันนี้แบบป่านอถึงแล้วครับทุกคนคือตอนนี้เธอฮอตป่านอ่ำเลยเด้อต่อแค่นี้เลยว่ะโอ๊ยอย่าปล่อยอะไรเลยลงทางไดยเอ้ะเอ๊ะตาสองน้ำคุ้มเขาเด้ออืมเอาเอาเอาไปสอบเองวันนี้นะเอ้าเออสอบแล้วก็ระดัอันว่ะจบไปนหนบอกว่าใช้ใบนำแก้วเอาแล้วก็ใบนำข้าวอีกต้องแยกกัน เดี๋ยวจะลงทางเดบบไ้อกทำเร่างนี้ก็มีนะได้เคลียซอกเอาเนาะทุกคนเนาะมันบบได้มีเป็นส okay. ุ่มเป็นส um ุ่มได้มันได้ค้นซอกอะไบนี่ น่าอึดซีฮิวน้ำไ้มาแก้วคันเห็นหน่อลวเออเด้อเด้อจะไปถ่ายวิดีโออุ้ย,ยแต่คือ้าหาขุดเอาน่ะนะมันไม่ได้มีสุ่มหน่อน่ะ บุมีิกทาตี้เออไข่เลยเเฮ้ยเห็นหวันเนี่ยเห็นกวนโมเลยใส่เออนี่ไงทุกคนนี่เดี๋ยวจะพปิดให้ดูเอานอนนังควายเลยบอฮะเอานอนนังควายเลยอกอันดหน้อนนั่งควายเอาเอาผัดหากมันเออ เอาหอดทากเหมืนอมนอนนางคอยเชียวนอนนางคอยไปมาดเลยเออเออสุ่งมันใหญ่อยู่นะเนาะมันไ <c oughs> ม่ได้เป็นสุ่มมันใหญ่อยู่ไพ่อยู่มันนะต้องได้ <c oughs> น้อยเยอะบ่น้อยหน่อยนั่นน่ะต้องหลงไปเกือบอ <c oughs> ีชันทุกคน <c oughs> นาทีนี้รองเท้าดิฉันเ <c oughs> น่าอุย้ยปุ้ยเร็ว อันนี้ก็โอ้หน่อนเหยื่อเถอะตามว้าวหน่อนเหยื่อมากเลยนี่ได้มาแล้วนี่ไงโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งหน่อเหงกลมูอีกหน่อนเหยื่อกลมูอีกเออแอนกัเตอร์ได้ล้วโอ้ผู้น้อยนี่เก่งกระโดดเดดเดดตาเห็นไหมเดี๋ยวเหรอเออโอ้ผู้น้อยนี่เก่งกระโดดเห็นปะเขาเปิาเหรอ อุ้ยจาขุดเลยขุดเลยเอนอ้ว้าค่อยๆเด้อจึงเป็นมันนี่ขอมามาคุกขาจะเห็นคุณเชอบอกว่ามาคุกเราบหเีห็นเระต้องขุดอม่อนเนาะ เด็กทุนมันเป็นเราเลยเห็นเราเลยเห็นเออเห็นได้ยอนอีน้อยหนึงนะมันยังยุ่งลักขดขุดอ้อมก่อนแม่เดี๋ยวน้องกิซับเอาได้เออคุ้งอันนี้นะเนาะเนาะเออโอ้โหเป็นเรื่องง่ายเด้อชิได้์นอนนอนนึงนะทุกคนฉะนั้นตอนซื้อนะห้ามต่อเด็ดขาดอย่าไปต่อค้าเจ้าเนี่ยมันสั่นนี่นะเนาะมันยากนี่เนาะทุกคน แตัวสันนี่ก็แซบตัวสันแซบเหรวะแซบตัวยาวกว็ได้แซบได้คมอ,อ๋อไม่ถึงว่ามันสันนี่นะมันเป็นผูนี่นะมันเพ่เทียงโอ้ได้มาแล้วครับอืมปึบ๊บ นะอันนี้แหละน้องนองมันหนทุกคนเออหักมาเลยได้แล้วนะหักกับคืนมาเออโอ้โหเห็นนอนนึงดิงาบงาบอะนอนได้บ้าวว้าวใหญ่มากเลยทุกคนนี่นี่ไงเลิศเลิศมาเอาที่ ทุกคนคือได้ค่อยๆขุดซอกเอาแบบนี้เนาะมันจะให้มันเป็นยอดเล่ยวิธีขุด <laughs> ตานี่ขานสี่ตีนลงแล้วบัดขึ้นอห่ือสิจั๊กจะขึ้นอะไรวุโคดสั่นเลยเด็กเขาจะได้เห็นอีกละไปตอทางโคดสั่นฉันจะขึ้นได้ยังไงดูรองเท้าฉัน คันสี่ตีนลงเดี๋ยวนี้ก็คือคันคันสี่ตีนลงเห็นเอวอ่ะโอ้ยทีนี้ฉันจะลงได้ยังไงโอ้ส่งลูกซ้อนกันแมนอันนี้ได้ลูกแพดมาดีแล้วเออได้ลูกแพะ <laughs> ฉันจะลงนี้ได้ยังไงไม่มีเบื้องจับแล้วดิ โอ้นออกมาใหญ่ๆห่เ no ูยเฮิร nee> ์นหม่านขนาดเขามาเขาเห็นเขาบอกมาว่าดูจนเปลียนใจหมานซ่องนอเลยพุดโนก็ยังบุเป็นนี่ยฐานสี่ตีนลงโอยทางเป๊ะค่อยกดดานหมดแล้วตูดลงตูดลงกันนี่นะโอ้ขาคากับโนนี่เยอะไหมอื้ nhăng nè nhăng ổn vô nhăng ổn vô ờ đây tình nhọt phao hạt <laughs> quang quang mình ăn đo ăn mình chăng ăn đây ăn ăn mình nhào đi cút con sắp ăn เมื่อ <Safe> ก <rév mark> ี้ม <c oughs> <ke> ันยังอ่อนว่ะเสื้สชีดยนอนหนึ่งเนาะเห็นแล้วก็เสื้อชีดยอีกเสื้อชีเห็นอีกต่อนอ่ะเขาจีตีหามต่อเด็ดขาดขนาดเขาเห็นเธอเลยนี่นะ หล,หล่ๆต้องอนนขุดกองๆมันจังอันนั้นมันมือซับ <laughs> มันมือเสียบกระตฮักเอาตัวนี้โบยื่อดีนี่เอายื่อก้นตัวนั้น <laughs> มม <icism. S 1> สันกับสันโอ้ยเนยาะเออมันม <ls> <ket> ีอันนั้นอยู่นั่นหากไหมหากมันเออสู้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  ้ยได้แล้วต่จะยอดโอ้ได้สองทอนแต่แล้วได้สองทอนได้สองทอนโอเคทุกคนนอนมาหอดน,นี่ก็จะได้จบคลิปแล้วนะฮะแต่ว่าไปที่ตามบางอี EP สองเนาะว่าเขานอนไปแล้วเขาจะไปเห็นยังกินเนาะ ฝากทุกคนถ้าว่ามาคลิปนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ให้แน่บอกก็แชร์กับโพสต์ติโบมาบุกป่าขนาดนี้แล้วมาเอาวิวมาเอาแบบวิีหาลัยให้บางขนาดนี้แล้วเนาะต้องกดแชร์ให้ตานเดอ้อทุกคนเดอ้อน,นี่ถ้าเป็นคนลาวเขาเนี่ยจะชื่อธรรมดาแล้วเนาะต้องแชร์ไปให้คนต่างประเทศได้เห็นว่าอยู่ลาวเขาขาเจ้าห้ากินแบบใดแต่ละมือเนาะนี่ทุกคนอะ ฝากคอมเมนต์ให้ตาแนนตาอ่านทุกคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวไปพบกันกับคลิปต่อไปเลยจ้าบ๊ายบายค่คคลิปนี้นะ